ขอโอนโอนมาโอนก็มาซิโอนนาทีให้เพื่อน ผมจะขอย่ำเทศว่าซั่น
โอ
เฮ็ดจัง้ได๋จะเทศสอบมาคือกันตัว หลวงพ่อบ่มี
วัดนาที
บ่โอนเวลาสอบย่ำเทศ งานหลายเพิ่น ใช้งานหลายอยู่ซั่นปาโธ่ว่าซั่น งานคือสิหลายแต่เนาะบัดนี้เนาะ โยม จำเจ้าได้มันธรรมดาเด้อสิ่งนี้จะเป็นบุคคลสำคัญไปเด้ ของคณะหาเด้ หลังอยู่บนยังมันยัง สู่ยุ่มซิงบ่ได้เลย วันนี้เป็นวันอังคารที่หกเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยม ถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์มาทำบุญตักบาตรวันนี้ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ พร้อมด้วยครอบครัวขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิกาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
โย วิวัจจันโตสัพพะโร
โค
วินาศตุมาเตภ
วิ ภ
วะ
วัตวันตราย
โยสุขีเทกายุโก
ภาวะ
อภิวาทนาสีเทสเนียจัง
โม
ธรรมจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ